สวัสดีเช้าวันทำงานครับ เรามีขนมโรตีกรอบมานำเสนอครับ ทุกความใส่ใจคือหน้าที่ของเราครับ เราผลิตขนมโรตีกรอบทำตามออเดอร์ลูกค้า หนึ่งลังเราบรรจุ 500 ชิ้นครับ ขนมของเราหวานมันกรอบอร่อย ไม่เหมือนใครนะครับ ยอดการผลิตของเราแต่ละวันเราผลิตได้ไม่ต่ำกว่า 50 กล่องต่อหนึ่งลังต่อหนึ่งวันครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันทอดใหม่อยู่เสมอ ขนมโรตีกรอบของเราจึงออกมาดี ไม่อมน้ำมันครับ ความกรอบของแป้งพอดี ไม่ใหญ่มากและไม่เล็กจนเกินไป ขนาดพอดีคำ พนักงานของเราพิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิต น้ำตาลที่ราดเป็นคาราเมลเราไม่ใส่แบะแซนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจกดสั่งซื้อได้เลยครับ หนึ่งลังมี 500 ชิ้น ส่งได้ทั่วไทย ลังละ 1,650 บาท ลูกค้าสั่งสามลังขึ้นไป ลังละ 1,550 บาท